ดูค่ะนี่ดกมาก มะเขือเทศ ด้านนั้นจะออก ด้านนี้ก็เยอะ ว่าจะมี ลูกหนึ่งสุกละ มีสองลูกละ อืม นี่เขานี่แล้วชำ นี่เอา เอาแค่เม็ดนะคะเนี่ย เอาเม็ด เม็ดที่ซื้อมาจากห้างทีนี้เขาจะมีเน่าหน่อยก็ ตัด เม็ดเข้ามาชำตรงเนี้ย ขึ้นเต็มเลยนี่แต่พอดีกระถางเขากระถางเขาใหญ่ที่คอนโดค่ะกระถางเขาใหญ่ อันนี้ต้นมะนาวกระถางต้นมะนาวเขาใหญ่ นี่พอเขาเป็นลูกมานี่หืม ดกมากเลย นี่ โอ้โห วันนี้ไม่ค่อยแดดค่ะวันนี้ฝน ครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่รู้จะฝนลงเม็ดหรือเปล่า อันนี้มะนาว กระถางใหญ่มากอยู่ในต้นมะนาวนี่ ตอนที่มาปลูกตอนที่เอาเม็ดเข้ามาเสียบนี่ มีแต่ต้นมะนาวอย่างเดียวอันนี้ก็ มะเขือเทศนี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ยดกมาก มะนาวอันนี้สวนครัว สำหรับคอนโดนะคะอันนี้ใบยี่หร่านี่ใบยี่หร่าก็ งาม นี่ก็ นี่สวนครัว นี่ดกมากนี่มุมนี้ก็ดกนี่สามสี่ลูกแล้ว ลูกมะกรูดอันนี้ก็ลูกมะกรูด อือหือ ลูกมะกรูด สวนครัวที่คอนโดค่ะ นี่ เขามีใบมะกรูดให้เรา ไว้ใส่ต้มยงต้มยำ แล้วก็เอา เม็ด มะเขือเทศมาฉ่ำนี่ดกให้เขาได้กินเหมือนกัน นี่ ลูกสุกสองลูก นี่ อันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ยต้นลำไยหรือเปล่าคะเนี่ย อันนี้ก็มีพริก นี่ นี่ก็มีพริก อันนี้ก็มะนาวเหมือนกัน นี่ นี่ นี่คอนโด สวนครัวคอนโดที่อยู่อะค่ะ นี่มะเขือ มีแครด้วย นี่แครก็ออก นี่จะได้แคร์คนอื่นเขา นี่ นี่ก็ออกลูกละ แคร์คนอื่นนะคะ สวัสดีค่ะ อัปเดตวันที่สิบห้าค่ะ วันที่สิบห้าอัปเดตมะเขือเทศ อันนี้ฝั่งนี้ยังเขียวอยู่ ฝั่งนี้ ฝั่ง โน่นค่ะ ลูกสีแดงอยู่ฝั่งโน่น อัปเดตวันที่สิบห้ามะเขือเทศ นี่ วันก่อนเห็น เห็นลูกนี้ วันก่อนลูกนี้ ลูกนี้ นี่วันที่สิบห้าสองลูกละ ดูข้างล่าง วันก่อนเห็นลูกนี้ นี่ มาเพิ่มอีกแล้ว สวยๆ อืม อัปเดตค่ะ อัปเดต อืม วันที่สิบห้าค่ะ อัปเดต มะเขือเทศ ได้เวลาส้มตำแล้วจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยังเหมือนเดิม ไม่ใหญ่ไม่โต อืม ฝั่งนี้เขาลูกใหญ่แล้ว นู่น ลูกใหญ่แล้ว มันต้องหา ต้องหาไม้ค้ำ นี่ลูก ลูกใหญ่ สี่ลูกเลยค่ะ กิ่งเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ลูกใหญ่อยู่ข้างล่าง อืม นี่มะนาวค่ะ มะนาวก็ดกนะคะ มะนาว สวนครัวนี่ก็ พริกค่ะ พริก อืม นี่ นี่ก็กะเพราค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ อัปเดตสวนครัวค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ